ก็มีการประเมินของอีกหลายบริษัทหลักทรัพย์เกี่ยวกับสถานการณ์ของตลาดหุ้นไทย
ครับ
ในช่วงนี้ซึ่งก็แน่นอนเมื่อวานภาพที่เราเห็น
อือฮึ
บวกไปเนี่ย 46.88 จุด
ครับอือฮึ
นะฮะประมาณสัก 3.5% มูลค่าซื้อขาย
อา
102,112 ล้านบาทเป็นตัวเลขที่ไม่ได้เห็นกันมา
ครับ
นานแล้ว
นานแล้ว
นะก่อนหน้านี้อาจจะได้เห็นแสนล้านบ้าง 80,000 90,000 บ้างนะแต่ส่วนใหญ่มันเป็น
ครับ อา
80,000 ขาย 90,000 ขายนะฮะแต่เมื่อวานเนี่ยมันคือแสนซื้อ
<laughs> ใช่ๆๆโอ้โฮ <laughs> แสนซื้อแสนซื้อ
นะฮะมันมีความแตกต่างนะ
ครับ
แสนขายกับแสนซื้อเนี่ยนะไอ้แสนซื้อเนี่ยไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว
อา ครับ
นะฮะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้น ขาขึ้นรอบใหม่ที่ดีของตลาดหุ้นไทยนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าสืบเนื่องมาจากผลการเลือกตั้งที่ออกมาอย่างที่เราพูดคุยกัน
ครับ
และถ้าสแกนดูภาพรวม
อือฮึ
หุ้นที่นำตลาดขึ้นมาเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
นะฮะอ่ะเดลต้าเป็นตัวหนึ่ง
อาใช่
นะแต่เดลต้าเขาก็คือเดลต้าแหละนะดังนั้นตัดทิ้งพักเอาไว้ข้างๆก่อน
อาใช่ๆ ครับ
แต่กลุ่มทั่วไปเนี่ยนะฮะที่ดูแล้วเป็นตัวนำตลาดขึ้นมาเมื่อวาน
อือฮึ
นะฮะก็จะมีอย่าง AOT นะฮะมี
อา
GULF มี Advance
ครับ
ซึ่งก็แน่นอนเป็นกลุ่มที่ตลาดมองว่าจะได้รับประโยชน์มาจากนโยบายเศรษฐกิจและการลงทุนของรัฐบาลชุดใหม่โดยตรง
อืม
ทั้งนี้บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงก็ประเมินทิศทางตลาดหุ้นไทยภายใต้นโยบายรัฐบาลใหม่นะครับว่าจะเป็นปัจจัยหนุนเชิงบวกต่อหลายอุตสาหกรรม ครอบคลุมหุ้นมากกว่า 72 หลักทรัพย์ เริ่มจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจและเพิ่มกำลังซื้อนะครับยกตัวอย่างเช่นโครงการคนละครึ่ง plus และมาตรการกระตุ้นการบริโภคนะครับซึ่งในส่วนนี้ก็คาดว่าจะเป็นปัจจัยหนุน
ครับ
หุ้นในกลุ่มค้าปลีกสินค้าอุปโภคบริโภคและสินเชื่อรายย่อยประกอบด้วย
ก็ประกอบด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างกรณีของ CP Axtra นะครับ BJC CRC CPO Mr. DIY นะครับ JMT MTC สวัสด์ติดล้อ คาราบาวกรุ๊ป OSP แล้วก็อิชิตันนะครับ
ขณะที่มาตรการผลักดันภาคการท่องเที่ยวนะครับเช่นโครงการเที่ยวดีมีคืน ซึ่งก็หมายรวมถึงการดึงอีเวนต์ระดับโลกนะครับอาทิเช่น Formula One
ครับ
รวมถึงตัวของ Tomorrowland แล้วก็โครงการสวนสนุกขนาดใหญ่ก็คาดว่าจะเป็นปัจจัยหนุนหุ้นในกลุ่มสนามบินโรงแรมและโรงพยาบาล
ครับ
ก็จะมีหุ้นประกอบด้วย AOT Centel The Erawan Group AWC Mint Spa BDMS บำรุงราษฎร์และ PR9
ครับ
ส่วนมาตรการพักหนี้และแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับเช่นเงินกู้ฉุกเฉิน 50,000 บาทรวมถึงการพักชำระหนี้ไม่เกิน 1 ล้านบาทนาน 3 ปีก็มองว่าจะเป็นบวกต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารไฟแนนซ์และอสังหาริมทรัพย์
ครับก็ซึ่งประกอบด้วย KTB ตัวของ KKP TTB JMT MTC สวัสด์ติดล้อ AP สุภาลัย SC Asset และก็แสนสิรินะครับนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีมาตรการยังมีเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานผ่าน ในแง่ของกองทุน Thailand Future Fund นะครับและก็โครงการแบบ PPP นะครับก็คาดว่าจะหนุนในแง่ของหุ้นกลุ่มรับเหมาก่อสร้างกลุ่มระบบขนส่งและเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานนะครับกลุ่มนี้ก็ได้แก่ตัวของ GULF นะครับ BEM STECON CK AIT TKC PD PIS นะครับตัวของ Ditto iTel แล้วก็ BBIK แล้วก็ BE8 นะครับอันนี้ก็ในส่วนที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะครับ
ขณะที่นโยบายผลักดันประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการบินนะครับ Aviation Hub ก็จะเอื้อประโยชน์ต่อหุ้นในกลุ่มการบิน และบริการภาคพื้นก็จะมีหุ้น AOT AAV Bangkok Airways นะครับมีหุ้นไทยและ Sky รวมถึงนโยบายสนับสนุนพลังงานสะอาดและยานยนต์ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นบวกต่อหุ้นกันกุล WHA UP GULF นะฮะ Forth Corporation Apico High Tech รวมถึงตัวของไทยคม
นะครับแล้วก็สำหรับนโยบายการเปิด Fast Track นะฮะเพื่อดึงดูดอุตสาหกรรมแห่งอนาคตเช่น AI แล้วก็เรื่องของ Semiconductor นะครับก็คาดว่าจะเป็นบวกต่อหุ้นในกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมหุ้นในกลุ่มของพลังงานและก็สาธารณูปโภคนะครับกลุ่มนี้ก็ประกอบไปด้วยอย่าง Delta WHA WHAUP AMATA B Grim GULF แล้วก็ East Water นะครับ
นอกจากนี้ก็จะมีนโยบายรถไฟฟ้า 40 บาทตลอดวัน ซึ่งก็เป็นปัจจัยนะครับที่จะช่วยเพิ่มจำนวนผู้โดยสาร และหนุนหุ้นในกลุ่มขนส่ง รวมถึงสื่อโฆษณา ก็จะมีหุ้นอย่าง BTS BEM Plan B และ VGI โดยมุมมองมหภาคนะครับก็คาดว่ารัฐบาลใหม่เองจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจภายในช่วง 1-3 เดือนนี้ วงเงินไม่เกิน 40,000 ล้านบาทภายหลังจากที่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จภายในเดือนพฤษภาคม ซึ่งก็จะช่วยกระตุ้น GDP นะครับได้อีกราว 0.1 ถึง 0.2% ก็จะเป็นปัจจัยที่หนุนนำครับประมาณการกำไรของตลาดเนี่ยขึ้นอีกประมาณ 0.4 ถึง 0.8% ด้วยกัน
อืม
ตรงนี้เป็นภาพรวมเอาไว้ก่อนนะฮะคือเดี๋ยวต้องรอดูว่าในส่วนของ
อ่า
มาตรการหรือว่านโยบายที่รัฐบาลใหม่เนี่ยจะขับเคลื่อน
ครับ
นะฮะ ท้ายที่สุดแล้วมันจะมีอะไรบ้างนะแต่ทั้งหมดตรงนี้
อืม ครับ
นะฮะมันเป็นมาตรการและนโยบาย ที่มาจาก รัฐบาลชุดก่อนหน้า
อ่าใช่
นะฮะก็คือชุดที่รักษาการอยู่ในปัจจุบันนี้แหละแล้วก็กำลังจะกลายมาเป็นรัฐบาลใหม่
อ่า
ที่มาจากการเลือกตั้งในช่วงหลังจากนี้
ครับ
นะฉะนั้นมันเป็นมาตรการที่ตกค้างมาจากก่อนหน้าหรือที่กำลังทำกันอยู่
อืม อ่าใช่
ครึ่งครึ่งกลางๆ
ครับ
นะหรือที่มีไอเดียแต่ยังไม่ได้ทันริเริ่ม
อืม
นะอย่างที่เราพูดคุยกันไปเมื่อวานนี้มันมีหลายส่วน
อ่าใช่ใช่ใช่
ถูกไหมฮะมันมีส่วนที่ดำเนินการไปแล้ว
อ่า
70% 80% ดำเนินการไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ครับ อืม
นะหรือ ริเริ่มแล้วนะแต่มันอยู่ในช่วงของจุดเริ่มต้น
อืม อืม
นะหรือที่มีไอเดียแล้วนะฮะผ่านการศึกษาแล้วแต่ยังไม่ได้ริเริ่ม
อืม ครับ อ่าครับ
ดังนั้นมันก็จะมีอยู่หลายส่วนงั้นทั้งหมดตรงนี้เมื่อนำมาผูกรวมกัน
อืม
ก็จะครอบคลุมอยู่ประมาณ 72 หลักทรัพย์ อันนี้ตามที่ทางบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขาประเมิน
อืม
ออกมานะครับที่ว่าน่าจะได้รับผลบวก ซึ่งก็แน่นอนว่ารัฐบาลใหม่เนี่ยก็ย่อมต้องมีของใหม่
ต้องมีของใหม่ต้องมี
นะแต่เดี๋ยวของใหม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะกลับมาติดตามกันช่วงหน้า ซึ่ง
ครับ
ก็เป็นการเปิดเผยข้อมูลนะฮะโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังดร.เอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาสนะคือมาตรการที่มันค้างอยู่ตรงนี้
ครับ อ่า
รู้กันอยู่แล้วมีอะไรบ้าง
อ่าใช่
งั้นตื่นเต้นไหมตื่นเต้นแต่
<laughs> ใช่
นะจะให้ตื่นเต้นกว่ามันต้องดูว่าของใหม่
ของใหม่มีอะไร
ที่จะออกมาเพิ่มเติมมีอะไรบ้างนะฮะ